สวัสดีครับผมก็มาเจอผมเตอร์ ICU นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมโยกังนะฮะเราก็มาเดินตลาดกันหน่อย นะครับก็พยายามหาเวลาว่างเนาะช่วงนี้พอดีมัน ติดสงกรานต์นะครับผมก็จะยุ่งๆหน่อยๆนะครับกลับมามันก็เพลียๆนะครับผมอาจจะนั่งแบบ เล่นเฟซไปนะครับผมอาจจะเปิดบอร์ดเกมไว้แล้วก็เดิน ในเมืองนิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็ออกจากเกมนะครับผม เราก็มาเดินตลาดกันดูดีกว่านะครับในช่วงหลายวันที่ เราไม่ค่อย stream นะครับเราไม่ค่อยเล่นเกมนะฮะ rate M ปาไปที่100 1,000เนี่ยเท่ากับ130 บาทถึง140 บาทเลยทีเดียวสำหรับเซิร์ฟฮอนบันโอ้โหราคามันพระเจ้าจอร์ดมากเลยนะครับผม นะครับเราก็มาเช็คดูราคา item นะครับ ราคา item ก็ถือว่าดูเดือดพอสมควรนะครับ นะฮะลดลงตามสัดส่วนนะครับมังกรคำรามปกติก็น่าจะ 80M ส่วนทลาย 5 จากประมาณ 700 ยังเหลือ 400 คือครึ่งต่อครึ่ง rate M ก็เพิ่มมาประมาณ 30 บาทไม่ถึงกับ รุนแรงอะไรมากนะครับผมประมาณไม่ถึงดิเพิ่มมาประมาณ 10 บาทนะครับผมจากเดิม นะครับก็ไม่ถึงกับรุนแรงเนาะ นะครับผม เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆกันแล้วกัน ผ้าคลุมมันก็จะถูกหน่อยๆนะครับตามราคาเรท M ที่แพงขึ้นนะครับผ้าคลุมจะถูกลง นะครับสำหรับใครที่แบบอยากใส่มันให้มันสวยๆหรูๆหน่อยก็จัดกันได้ครับ ปั๊มตัวใหม่สายปั๊มตัวใหม่นะครับ สายปั๊มตัวใหม่เมื่อกิจกรรมก่อนหน้านี้มันจะเดวได้นะครับผมไอเทมชิ้นนี้ โอเค มาดูก่อนเซตดีบวก9นะครับสร้อย เซตดีบวก9นะครับผมโอ้ อันนี้ของอาชีพ กระบี่นินจานินจานินจานะครับผม ราคาก็ไม่สูงเนาะ เบาๆนะครับคนชั้นธรรมดาก็สามารถใส่ได้นะฮะเก็บเล็กผสมน้อยนะครับปั๊มตัวเล็กก็ใส่เซตดีตัวใหญ่ได้นะครับ110มันอาจจะบวกไม่โหดนะครับแต่ถ้าตอบโจทย์ก็ยันข้ามข้ามครับช่วงนี้ก็น่าจะเป็นกิจกรรมเพิ่ม ค่าความสำเร็จในการข้ามยุทธภัณฑ์หรือว่าอาวุธนะครับผม เนาะ ก็ประมาณนั้นนะครับสายเดวเดินและเดวมั่วนะครับ ไอ้พวกนี้ก็เราคิดได้2แบบนะครับพวกเกียน กับพวกที่แบบอยู่ดีนายนายนาย อะไรอ้างเป็นคนนู้นคนนี้คนนั่นคนนั่นนะสารพัดชักแม่น้ำทั้ง25มาก็ มีมากโขนะสำหรับในตลาด ของเกมนะครับผมแม้กระทั่งในกลุ่มซื้อขายก็มีพวกหลอกลวงนะครับพวกต้มตุ๋นนะครับผมแฮก เฟซบุ๊กนะครับของเพื่อนเราอีกทีนะหรือว่าไม่ ก็ใช้วิธีการแบบปลอมตัวเป็นเพื่อนเรานะครับผมแล้วก็มาคุยกับเราอะไรประมาณนั้นนะครับผม นะฮะ ถือว่า 20,000 นะครับประมาณ 20,000 ได้ 2 ชิ้นนี้นะฮะ 20,000 ก็ประมาณ 2,000 2,600 นะฮะได้มา 2 ชิ้นนะครับผม <laughs> โดยประมาณเนาะนะครับ บวก 10 ยั่วยั่วนะครับผมบวก 10 ยั่วยั่ว โอ้โห 16,000 พวกซิดดี้นะครับ พวกอะไรนะครับจะเห็นนะครับเมื่อเรท M มันแพงขึ้นนะครับราคาไอเทมประเภทนี้มันก็จะมีขายนะพวกบวก 10 บวก 9 บวก 8 นะครับจะมีขายในท้องตลาด แต่ถ้าเรท M มันถูกนะฮะ เราจะเห็นในพวกนี้น้อยมากนะครับผมมันจะกลายเป็นเงินบาทไปทันทีนะครับจะเป็นการขายกันในกลุ่มเสียมากกว่า จะไม่โผล่มาเห็นแบบนี้ซึ่งหรอกนะครับผม ราคาดูเดือดเด็ดดวงจริงนะครับผม ว้าว มีสวยครับผมสวยนะ 5,000 บวก 8 ทลาย 5 ด้วยนะสายเก็บเลเวลเนี่ย มันเจ๋งกันเลยทีเดียวนะครับผม 2,000 ตลอดงานเนาะ เซตรับเซต วิร้อยนะครับผมวิร้อยบวก6 6คาร์เซียนสราม ขึ้นไปนะ โอ้โหแข่งราคามากครับผม อันนู้น 5,000 ของธรรมะ 7,000 นะครับผม หูดีอยู่ที่ 2,200 นะครับโอ้โหขู่ราคามากนะครับผม แหวนบวก 4 อยู่ที่ 4,000 ปาด บวก 6 อยู่ที่ 2,900 ตีว่า 3,000 ราคา โอ้เกาะบวก 10 นะครับผม 5,900 นะครับผม รับเสื้อหมอ 120 เดิมๆอันนี้เราดูยังดูแล้ว หูยกบวก 2 2,400 นะฮะ มังกรทอง 7 วัน 1,400 นะครับผม 7 วันต่อเนื่องนะไม่หยุดเวลานะผมนะ คุม 390 นะครับผมราคา เบาหวิวกระลิวกิ้วกันเลยทีเดียวนะครับผมราคาคุม นี่มีดบวก 6 ทลายนะครับ 4,000 ตีว่า 5,000 สูงอยู่นะครับถ้า 5,000 เราซื้อของอาธรรมได้บวก 8 กันเลยทีเดียว อันนี้ 1,900 นะครับฟูแล้วนะฮะค่าทำฟูเหมือนจะแพงกว่า ไอเทมนะครับผมหรือเปล่านะฮะส่วนธาตุไฟเราอย่าไปตึงเครียดมันนะฮะเราทำอีกสัก500นะตีว่าได้สัก 2,000 2,400 นะครับ ก็ยังดีอยู่นะครับการที่ฟูแบบมีโอกาสติดทลายเนี่ยก็ จัดไปนะครับผมเลือดมอนจะได้ลดน้อยๆลงหน่อยนะครับผมเสื้อทวน130นะฮะผมทวนอาชีพผม ทวนจีด้วยนะครับ มันจะมีการลดแบบลดค่าโจมตีของ monster ประเภทบอสนะฮะ monster ประเภท ใช่แต่บอส กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ G มันต้องใส่ไอ้ครบครับมันจะถึงจะแจ่ม แต่ต่อชิ้นไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวนะ25 25นี่เกราะบวก10แน่นอน บวก10 7,500ครับผมว้าว สุสาน ของ130ธนูนะครับมีรองเท้าเกราะ ไป30วัน เดี๋ยวดูอะไรอีก บวกวุฒิ100เปอร์ 1,400นะครับผม โอ้มนทิน <laughs> มนทินอะไร699ปัญหาของเซิร์ฟเวอร์เช่น ฉุกเฉินจะไม่ถูกใช้ โอ้โหมนทิน ขายกันดูเดือดเหมือนกันเนาะ เนี่ยนะครับ ก็125เดิมๆตัว 20M ผมก็มีเยอะพอสมควร125เดิมๆนะครับผม ตุ๊กตานะครับตัว เสก ต่อยหนึ่งทีนะครับผมรับไข่ใช่ป่ะ นี่ยันนะครับเซตยันนะครับผมข้ามวุฒนะครับผม ฮะเดี๋ยวนะ ข้ามวุฒนะครับผมจะเป็นเซตที่แบบ ข้ามวุฒ1ชิ้นแล้วก็ยัน20เปอร์1ชิ้นนะครับผมมา 2,100 นะครับ รูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไปเนาะ แบบเป็นเซต นะครับผมช่วงนี้อับจนนะครับเงินทองนั้นหายาก ต้องลำบากขยันเอาไว้ขยันหาคงไว้นะครับผม ยัน15ครับผม ชุด ข้ามชุดเซตละ 1,400 นะครับผม นะช่วงนี้มันลดอยู่นะครับผมข้ามชุดก็คงจะข้ามมันดูเดือดเหมือนกัน โอ้โห ของมันมีอยู่แล้วอย่ารุบๆนะครับบ้านเราเรียกว่าใจเย็นๆนะครับผม เดินตลาดกันไปเรื่อยๆอย่าไปเครียดอย่าไปเครียด แหวนเจ้าบวก6นะครับ 2,500 นะครับผม รองเท้า 2,200 นะครับเซ็ตดีช่วงนี้ราคา ติดดินมากนะครับผมรู้สึกติดดินมากนะฮะสะสมให้ครบเซ็ตคงจะไม่ยากนะครับถ้าเราขยันหาเงิน นะครับปั๊มหลายตัวขายเทมอะไรพวกนี้นะครับผม นะ ทำ quest รับหินอะไรขายเนี่ยมันจะมีพวกไอเทมประจำที่ยอดฮิตเนี่ยพวกหินออฟเนี่ยนะฮะอาจจะโดนกดราคา นิดนึงนะครับผมนิดนึงหรือว่ามาก ปัดราคารับอีกราคาไปขายอีกราคาหนึ่งเราก็ขายแบบไม่รีบร้อนก็ได้นะครับเอาไปเปิดไว้ที่แบบ นู่นตรงจุด ออฟไอเทมนะครับคนหัวร้อนแม่งเหลือชิ้นเดียวจะติดอะไรประมาณนั้นออฟแตกไม่ยอมแพ้นะครับขอออฟเพิ่มชิ้นเดียวเพิ่มแล้วเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายครับแต่เสียบ่อยๆเนี่ยเสียประจำครับผมนะ จะเห็นกันบ่อยมากแบบหัวร้อนเนี่ยออฟแล้วหัวร้อนไหม มันจะติดทำไมไม่ติดวะจะติดไม่ติดวะ ปรากฏว่าพอติดเสร็จไปบวกถึงบวก1บวก2แหกครับ ชิบหายนะครับผม นะครับก็โวยวายกันต่อไปนะครับผม เดินดูเรื่อยๆนะครับผมนะ ก็เราจะใช้เวลาให้มันประหยัดและคุ้มค่าและน้อยที่สุดก็แล้วกัน จะพยายามเดินให้เกือบทั่วตลาดนะถ้าให้ทั่วหมดทุกร้านเนี่ยก็คงไม่ไหวเหมือนกันนะครับนะ1,000 ชุดตีกระบี่ หาตังค์ซื้อยาครับ เกาะโอสถมันคืออ๋อขายเกาะกับขายโอสถโอเค เข้าใจตรงกันจ้ะ นี่อาวุธมันมีคนหาอยู่ก่อนหน้านี้ นะครับผม สบายสบายชิวๆเนาะอย่าไปเครียดอะไรมากนะครับผมเราก็เล่นไปตามระบบของเกม ถึงแม้ว่าเกมโยกังจะเป็นเกมที่แบบ ของการซื้อขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกนะครับการซื้อขายในระบบเกมเนี่ยแต่ เราทำยังไงให้เรามีเงินโดยแบบ ซื้อขายให้น้อยที่สุดนะครับส่วนมากผมจะใช้วิธีการขายซะมากกว่านะครับผม ขายเทพนะครับหายเทพนะครับออกมาออฟเล่นนะครับแหกก็ช่างแม่งมันนะครับไหนๆเราก็ drop มานะดวงเราใช้ไปหมดแล้วนะครับผมแต่ถ้าดวงเราใช้ไม่หมดอาจจะออฟติดนะแค่บวก4เราก็ตั้งขายนะครับราคาถูกๆไปนะครับผม ถ้าบวก6บวก7บวกโหดๆเราก็ขายแพงขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ราคาก็อย่าไปกดขี่ข่มเหง ผู้ซื้อจนมากเกินไปนะครับเผลอๆพ่อค้าแม่ค้าก็จะซื้อไปตั้งราคาต่อกันเองนะครับผมอันนี้เราก็สบายชิวๆเนาะ อุ้ย ทำไมอันนี้เราอยากได้จังเลยล่ะเนี่ย โอ้ยนะ ของมันสวยงามเทเนาะเนี่ย แอบใส่ตัวทวนน่าจะเท่นะครบเซต นี่ทวน บวก6สายวินะครับผมปกติผมก็ใส่แค่เวล2ครับผม ของในร้านนี้ที่ซื้อได้ผมว่าเนี่ย ฟูของ130เนี่ย นะครับฟูทลายเนี่ย ซื้อได้เนาะ ไม่ถือว่าน่าเกลียดซื้อได้ นะครับผม พิน ของ120ไม่ถือว่าน่าเกลียด4เปอร์กับ5เปอร์ต่างแค่1เปอร์นะโอกาสการติดนะฮะซับตี้นะครับคือช่วยเหลือตี้ได้เยอะพอสมควรเยอะมากใส่ซับยังไงก็ เยอะแล้วครับนะก็ ถือว่าไม่น่าเกลียดราคาอยู่ที่ 2,400 นะครับผม ก็ถือว่าดึงได้นะครับผมนะถ้ามีตังค์ นะติดเราไม่มีตังค์ครับถ้ามีตังค์ผมก็แบบดึงอาวุธที่เป็นประเภททลายสะสมเอาไว้ ถามว่ามีเวลาเล่นไหมไม่มีครับ ใส่ให้สวยงามว่ากูมีเท่านั้นแหละบางตัวผมก็ปล่อยตัวทิ้งไปแล้วนะครับผมปล่อยตัวทิ้งไป ก็ไอเทมยังเหลืออยู่นะครับผมก็พยายามแบบถ้าว่างก็ปั๊มตัวใหม่มาอะไรอย่างนั้นนะฮะ ก็การที่ผมเงียบไปก็แบบ มันก็ มีคนที่แบบทำคลิปโยกังเยอะพอสมควรแล้วตอนนี้รู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องแบบทุกวันก็ได้นะ GM ก็ไลฟ์สดอยู่นะฮะ เราก็ เวลาเบื่อเราก็กลับมาทำคลิปบ้างอะไรบ้างนะครับผม180M อะไรเนี่ยยันโย ฮอตอร้อนทั้งหมดเลยอ่ะว้าว 2,000 กว่าสมัยผมโอ้ย ยุคนั้นเบาหวิวครับ อ้าว ทำไมอะเนี่ย นายทำฟูและนายออฟแตกแน่เลยนายอยากจะเสี่ยงดวงใช่ไหมเราเข้าใจ เนี่ยชีวิตเราต้องมีการ เสี่ยงดวงเสียดายเนาะ ทำฟูแต่พลาด นะครับ โอ้โห บวก9 3,000ถือว่าเจ๋งใช้ได้นะครับ ยาวจนถึงเวล100เลย 3,000 ไม่ต้องทำใหม่ไม่ต้องซื้อใหม่หลายรอบก็จัดว่า แหลมพอสมควร นี่ สุสานนะครับสุสานอย่าลืมนะ คือตั้งแต่แพทใหม่มา2แพทแล้วนะครับสุสานชุดสุสานตกนะฮะก็สุสานตกเราก็บอกไปเลย นะครับเผื่อหลายคนแบบสงสัยว่าทำไมมันมีสุสานพวกเสื้อพวกอะไรเกาะมันเยอะแยะในตลาดนะครับ ไม่ต้องตกใจครับมันตกนะครับนะแต่ทีมงานไม่ได้แจ้งหรือเปล่าทีมงานไม่ได้แจ้งและทีมงานคือถามทีมงานครับทีมงานมานั่งเก็บเวลกับเรามานั่งล่าสุสานลงสุสานเป็นร้อยรอบ10รอบกับเราหรือเปล่า นะฮะ บางปัญหาทีมงานยังไม่รู้เลย ถ้าทีมงานมันรู้จริงมันคงจะไม่เปิดแพทมาแล้วปล่อยให้ผู้เล่นต้องมาบอกว่าแจ้งไปหรอกจริงหรือเปล่า เราก็ไม่ได้ว่านะครับเขาทำหน้าที่ของเขาคือดูแลว่าความสงบเรียบร้อยแต่สิ่งไหนที่ไม่เรียบร้อยเขาก็ไม่แบบมานั่งเล่นกับเรานะครับ <laughs> นะครับ เขาอาจจะมาเล่นแบบชั่วครั้งชั่วคราวคือหมายถึงว่าแบบ โผล่มาแล้วก็จากไปอะไรประมาณนั้น นี่ ก็บวก8ออก อาวุธบวก8ยังไม่ออกเซต110บวก8ยังออกครับ สุดจริง นะร้านนี้ขายดี พญายมนะครับโอ้ บวก10ถ้าเป็นV30เนี่ยน่าจะสวยหรูนะสวยงามพระราม8พระราม9เลย คือตอนนี้เซตดีดูเกลื่อนกลาดในตลาดเนาะเพราะว่าบรรดาประดับมันเริ่มถูกลงก็เริ่มไปใส่พวกคาเซียนก็ไปใส่คาเซียนซะ อะไรประมาณนั้นนะครับผมนะราคามันเลยก็ drop ลงมาแล้วพวกเซตดีอะไรประดับดีนะครับผม เราก็ดูไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะดูควบคู่ไปเลยตาลายแล้วเนี่ย ก็105บวก9อุ้ย 2,500 นะครับ มันก็ได้อยู่นะครับ เรามาดูพวกสุสานป่ะ เนี่ยมันก็มีโซนที่เป็นสุสานไงมีชุดท้วนนะครับโผล่มาแหละ คือก็นั่นแหละอย่างที่บอกครับเพราะว่ามันมี drop เนาะเราแบบอยากได้เราก็ลองแบบสุ่มไปเล่นนะลง 2-3 รอบหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับเราก็มันอาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้นะมันก็แล้วแต่ดวงของเรานะดวงดีเราอาจจะได้ ลงแค่ชั้น1 2 3 รอบเราก็ได้มาแล้วนะครับผม สำหรับคนที่ไม่ได้ก็พยายามกันต่อไปนะครับผมถ้าว่าอยากได้ฟรีเราก็ใช้ความขยันนะครับเราไม่ต้องลงเยอะมากหรอกนะครับถ้าดวงเราดีเราแบบไม่กี่รอบเราก็ได้แต่ถ้าดวงเราไม่ดีลงให้ตายก็ จะให้ได้มันก็คงไม่ได้หรอกครับผมนะ นะ ก็วันนี้เราก็เดินดูตลาดพอหอมปากหอมคอนะครับพอเป็นกระแสนะครับ พอจะเป็นยาบำรุงกำลังนะสำหรับวันนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนกับผม TheMr.Iseeyou ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปผมไม่อยากตัดแล้วนะครับผม ส่วนใส่เอฟเฟกต์ไม่ใส่ดีกว่านะครับผมเอาแบบ basic เดิมๆเนี่ยเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกนะครับขอ1แก้ว2แก้วก็ว่าไปนะครับผมไม่เอานะครับสุรามีอะไร ขอพักไว้ที่นี้ในขอพักไว้แค่นี้ก่อนครับไว้เจอกันโอกาสหน้านะฮะว่าผมจะไปเล่น ไปตลาดเซิร์ฟไหนต่อนะครับผมก็เซิร์ฟอื่นๆที่เหลือแหละนะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับราคาเป็นยังไงนะครับ rate M เป็นยังไงนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ